สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมผู้ปกครองช่องหน่อยคนหาอยู่หากินพี่น้องครับนี่มากินข้าวเที่ยงพี่น้อง พักเที่ยงมากเลย ตื่นขึ้นกินยานอนหลับพี่น้อง ไป ที่ต้มไก่หุ่นหอนพี่น้องต้มไก่ต้มไก่บ้านครับพี่น้อง อาหาร อย่างเดิมพี่น้องปลากระป๋องไม่โฆษณาเพิ่นพี่น้องแซ่บอีกแล้วพี่น้องครับปลากระป๋อง ดูง่ายกินง่ายนะพี่น้องเนาะ มีคลิปที่ลงพี่น้องเอ้ยห่อนได้อยู่บ้านกินยาแล้วนอนครับ มากินข้าวพักเที่ยงกินข้าวเที่ยงด้วยกันพี่น้องแซ่บ โอ้ย ต้มไก่ฮ้อนๆยั่วๆแซ่บทุกบาทนะ ต้มไก่ต้มไก่หน่อยครับต้มไก่นุ่มแซ่บ อืม อืม เอาไปกินขี้หิน กินบ่ได้โอ้ย เป็นหมาหน่อยพี่น้องเราเบียดเป็นบาด สาวข่อยกินขี้หินกับแบบพี่น้อง เดี๋ยวเอาขอไปให้ ลูกสาวกันพี่น้อง กินขี้หินกับแบบ อ๋อ กินหินนะลูก ขอลูกสาวกินพี่น้องไม่กินหินกรอบกรอบอยู่ กินเขาลูกชิ้นได้กินหินลูก ขออภัยพี่น้องเลย ไอ ไอเริ่มอยู่แล้วพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องให้แล้วทางเรากินเขาเหมือนกันครับเที่ยงพี่น้องตื่นกันนอนตื่นกันก็อยากเขาพี่น้องเลย ว่าเขาเที่ยงคือพี่น้องแต่บ่เที่ยง บ่ายสองโมง มันจะเคยอยู่พี่น้อง อืม เอาเอาไปลูกสาวไปผมมากวนพี่น้อง ฮะฮะห้ามกวน ไว้เพิ่นนี่กินเขาวเพราะว่าจะได้กินพี่น้องขออนุญาตแป๊บนึงพี่น้อง ไม่เห็นบันไดพี่น้องมันต่ำเนาะพี่น้องขออภัยเมื่อกี้ไปเอาเขามาหน่อยกินโอ้ยสิมากวนว่าเขาพี่น้อง เขานั่งกินเขาก็พื้น อืมอืมอืม อยู่ ต้มไก่พี่น้องมันห้อน ต้มไก่บ้านก็แซ่บเด้อพี่น้องเนาะ อืม ต้มไก่บ้าน แซ่บเลยพี่น้อง เอารถเขาติด เพื่อคุณนาย อย่าขวดประตูอย่าขวดประตู คุณนายจะไปหาขวดประตู นายลูกชิ้น เออ เอาเอา ดื้อละดื้อละ อย่าดื้อ ไป อย่าดื้อ เอาเอาพี่น้อง เอ๊ะ มันกวนเหรอฮึ อ๋อบ่ดี ขอโทษขออภัยพี่น้องไล่มาหน่อยกวนละ อืม หิวเขา น้องเอ้ยเกิดกวนมาหน่อย อืมอืม เขาเลยไม่ได้กินดีพี่น้องหมากวน เออ หมูย่างปากข้างย่างเลยพันเปิดเสียพันยังก่อนพี่น้องเพื่อบอกรู้สึกหมาฝรั่ง ขอมาเลี้ยงครับ พี่น้อง ถืออยู่ ฮะฮะไปกินเขา กวนพี่น้อง ปิดคลิปสองเทียแล้วกวน ว่าเขา สีมึนพี่น้อง มาพี่น้องกินข้าวต้มไก่สิบแจ่ เดี๋ยวออกไปข้างนอกสิมาแม่มาแม่มาแม่ว่าเป็นพี่น้องเลยหาหน่อยกวน เรียนเขาเรียนออกที่จะออกนอกบ้าน การมานี่กัน หน้าตาบ่คือหมูอยู่เขาอยู่สวบเลย ต้มไก่แซ่บพี่น้องปลากระป๋อง คือเก่าอีกเช่นเคยพี่น้อง อยู่ง่ายกินง่ายพี่น้อง เปิดฟ้าแล้วกินรสปลากระป๋องไปเลยพี่น้องทำยังไง คนละยี่ห้อกันพี่น้อง ยี่ห้อนี้คือบ่ปานใดเนาะ พริกหวานด้วย หวานบ่พริกหวานนี่ก็ว่าไปกิน
สิ้นขี้ดื้อสิ้นขี้ดื้อเท่าไหร่ เราเบิ่งได้แล้ว
เอาในตู้เนาะ
โอ้ยอยากมันก็น่ากับลิงนี่มาเอาไง
อยู่แน่นละที่อยู่ว่ามันไม่กินไม่กินของ
ฮ้อน เอาเฮียอยู่เข้าไป ฮ้อนก็แล้วเอามาเร็ว เอามาเอามา เดี๋ยวนี้มันมาเดี๋ยวนี้ มันจะมาขอมาเที่ยว เดี๋ยวเราทำได้มัน ต้องไปบวช
เขาผู้เดียวพี่น้อง สาวกับอยู่กินน้ำ สาวไปงานขาวดำพี่น้อง ไปเที่ยงคอ <laughs> สาวอะไรพี่น้อง พอไปแข็งแรงก็บ่ค่อยได้อยากไปแบบนี้พี่น้องงานขาวดำ แจงจังพี่น้อง เออพี่น้องไม่กินของกันครับ บ่เที่ยงหรอกพี่น้องบ่ายสองโมงครึ่งหรอกพี่น้อง เขาบ่ายสองโมงครึ่ง นอน มันมันห่อนกับกินยาเข้าไปนอนหลับลึกพี่น้องยาต้านมะเร็ง เฮ็ดให้นอนหลับ ปวดตัวๆอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยกับใส่ไก่ อืมแต่พี่น้องต้มไก่ใส่ข่า ใส่ไก่เลย ผักใส่ข่าครับ โอ้ย การนั่งบังแล้วพี่น้อง แซ่บแซ่บ ยำเมื่อกี้หินเลยเพชรเขียว อากาศก็ร้อนเปลี่ยนแปลง ร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวลม กันร้อนกับร้อนครับ พี่น้องเอ้ย จังหวัดสงกรานต์นี่จังได พวกเขาก็หาวดีเว้ยพี่น้องยังไม่ได้ไปต่อคนร้อนแดดพี่น้อง ไกลไหมขันดีเว้ย เอ้ยถ่ายคลิป ไปอยู่บ้านพี่น้องเพิ่น ไปป้าก็บ่ได้มันร้อนพี่น้องเป็นลมบ่ดีก็เลยบ่ไป การเป็นลมเป็นแรง อยู่บ้านพี่น้อง จะถ่ายคลิปกินเนี่ยพี่น้องเบิ่งขอเที่ยงเลย ขอแรงเลย นี่หน่อยพี่น้องมันต่อมาเลย ผมคันว่าเหียกูคู่กูผมก็ฟังบ่เป็นนะพี่น้อง นะครับย่ำจะขันย่ำจะขันอยู่เลย เสียงหน่อยพี่น้อง เจอกับกุ๊กเดียวเจอสองกุ๊ก สองกุ๊ก สองกุ๊กแก้มใจเย็นอืมเอออาจจะแม่นสองกุ๊กแก้มก็เอิ้นเดี๋ยวผมก็บ่ฮู้ อาจจะเป็นสองกุ๊กแก้มพี่น้อง แต่ก็มีสองกุ๊กแต่กับกุ๊กเดียว เสียงหน่อย ปลากับป๋อง เห็นชอบคนแล้วนอนเว้น เห็นอิ่มก็นอน จริงๆแล้วแต่มันไล่กวนคนพี่น้อง มาหน่อยนั่งดื้อ ลูกสาวความไม่อยากดื้อ หมาพันธุ์ฝรั่ง บักนามเหลี่ยมเหลี่ยมย่นหมาจอกพี่น้อง หมาเหลี่ยมหูตึง หมานิดหน่อย หมาพันธุ์ยังกับเขาอื่นผมก็ลืมซื้อซะ ก็จะเข้าไว้ในบ้านการ์ดว่าสั่นประตูกวักกวักพี่น้อง พี่น้องกินข้าวแซ่บได้พี่น้องกัดลิ้นฟังง่ายเป็นแผลเล็บกุกลิ้นแบบว่า มือกินแซ่บมือบ่กินบ่แซ่บก็กินสองสามคำก็ออกพี่น้อง เจ็บลิ้นคางใต้พี่น้องยำลิ้นของมันแซ่บหลาย ดูเพื่อให้ลูกชิ้น ต้มไก่ ต้มไก่บ้านพี่น้อง ไอ้ต้มเองดอกถ้าพ่อเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง ของกินยาแล้วนอนหลับเพราะมัน สังหารไก่หน่อย ใส่เทียงกันหน้าเอาสั่นมันมามันกินไปโดนแล้วผมมันจะ เกิดอยากเข้า เลื่อนเก็บตัวมาพี่น้องกินเขาบ่ตรงเวลา
มันจะเป็นหนังคนหนัง หอนให้ได้ไหน นางยางคน
ใส่หยอดบวบเนาะพี่น้องบอกว่า นอนกับฝันมาลุ่มมาลอยพี่น้องเอ้ย นอนฝันว่าพระอุ้ม <coughs> บาทมาบินบาท ไปเรียกทวงเพิ่นพระยังคือสิบินบาทเนี่ยมาเที่ยงมาสั่นฝัน ฝันมาลำมาลอยฝันเป็นเลขเป็นเบอร์นี่ให้ เพิ่นสิให้เลขอยู่กับบ่ฮู้พี่น้องตีบ่เป็นดอก ผู้อยากได้ผู้ใดอยากได้เลขก็ตีเอาเด้อพี่น้องเด้อฝันว่าพระอุ้มบาตรอุ้มบาตรนำมาเที่ยงว่าซั่น มาฝันจังซี่ มาลำมาลอยเลยไปท่วงเพิ่นเพิ่น อืมเด็กหน่อยมาเล่นพี่น้องข้างบ้านนะ ลูกหลานมาเล่น อืม เป็นเขาเพิ่มติดพี่น้อง ข้าวอยู่ ยิ้มเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากินเขา ห้ามไปไปเที่ยงนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เมียงคลิปนี้ก็เมียงไรพี่น้องไม่กินข้าวเที่ยงอ่างลาอ่างเที่ยงน้องน้ำเที่ยงก็พี่น้องคิดอยากให้เขาเที่ยงน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะผู้กินเขาบ่แซ่บนอนบ่หลับกันเบิ่งผมเด้อพี่น้องเด้อ อืม หลังช่วงนะ โอ้ยกำลัง ขอตัวขอไปพี่น้องถูแห้งบด น้ำละแซ่บแห้ง อืม กับปลากระป๋องพี่น้อง กินเต็มแล้วกินข้าวพี่น้อง อืม ยำได้ก็แซ่บปากกระป๋องพี่น้องเด้อ เอา เวลาพี่แล้วน้องยังกินต่ออีกเนาะกินข้าวแซ่บนอนรับพี่พี่น้อง เอา โอ้ยหลายอยากจะนั่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บ่พลาดคลิปใหม่ๆไปเฮ็ดหยังพี่น้องเบิ่งมันก็มาถ่ายคลิปกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง